สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผมอีกครั้งนะครับผม YS NDP เนาะก็คือผมอะบินมากับนกเพชรเทอร์ดอนเนาะแล้วผมปรากฏว่าผมมาเจออะไรรู้ไหมโคตรเซอร์ไพรส์เลยตัวนี้นี่มันวิ่งอยู่ เจ้ายูนิคอร์นนั่นเองนะสิ่งที่เราหามานานนะครับผมเดี๋ยว ผมจะทำการหยิบเขาขึ้นมาจากน้ำอเมซอนก่อนเพราะว่า อุ้ยหานานมากครับผมกว่าจะเจอนะ คือยูนิคอร์นนะครับผมจะกินของจะกิน kibble ของกิฟฟินเท่านั้นเนาะ แต่ว่าผมมีเครื่อง Tek นะครับผมเลยทำสบายเนาะเดี๋ยวผมจะจับมันนะครับผม จะถึงไหมเนี่ย ก็กลัว ไอ้จระเข้นะมันจะงาบเราลงไปเอ้ย ฮึบไม่โดนโอเควิ่งเร็วเหลือเกิน เฮ้ย โอเคผมได้แล้ว โอเคครับผมโดนแล้วผมโดนแล้ว ก็ให้เข้ามาก็ให้น้องเข้ามา เฮ้ย โอ้โห ผมว่าผมฟันไอ้นั่นมันยูนิคอร์นผมตายห่าแล้วมั้งเนี่ย โอเค เรามานี่แล้วโอเคยูนิคอร์นอยู่นี่ครับผม ฮึบเอาแล้วยูนิคอร์น โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอตัดภาพไปตอนที่พายูนิคอร์น กลับบ้านกันดีกว่านะครับผมโอเคครับไปกันเลยโอเคครับผมท่านผู้ชมครับผมหลังจากที่เราไปเจอเจ้ายูนิคอร์นน้อยของเราเนาะ ผมก็พามันมาอยู่ใน ที่บ้านของผมแล้วเนาะคือมันจะตายไหมเนี่ย คือค่าสลบมันไม่ต้องไปสนใจนะครับผมเขาให้ tame จากปากเปล่าเนาะผมก็จะใช้ยาคูณ10นะครับผม1อันนะครับผม เอามาเตรียมไว้ตรงนี้เลย ปึ๊บ พ่อหนักเอ้ยผมต้องอ้อมว่ะผมต้องอ้อมไปเดี๋ยวมันตกใจนะครับผม มันต้องย่องเนาะแล้วผมต้องใช้ไข่ไม่ใช่ไข่เขาเรียกว่า kibble ของกิฟฟินเนาะ นี่นะครับผมเตรียมไว้4อันเนาะไม่รู้ว่าจะพอไหมนะ น่าจะพอแหละเพราะเวลแค่16เอง นะครับผมเราก็ต้องกดย่อเอานะครับผม เดี๋ยวผมจะกดย่อนะครับผม ไปใกล้ๆนะแล้วก็กดย่อ คือถ้าเกิดอยู่กับสัตว์อื่นอ่ะมันจะไม่ตกใจนะ เดี๋ยวยัดยาคูณ10เข้าไปใกล้ๆนะครับ ได้ไหมอ่ะ นี่แหละไปด้านหน้าเราไปด้านหน้าไปด้านหน้า นี่แหละนี่แหละ ลองยัดดูเฮ้ยไม่ได้เหรอ ทำไมไม่ได้อ่ะ ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้เหรอทำไมอันนี้คือตกใจอยู่เหรอ อ้าวนี่ไงได้แล้วเนี่ย โอเคได้แล้วครับผม เฮ้ยทีเดียวได้เลย Oh my god โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้ยูนิคอร์นไปที่เรียบร้อยนะโอ้โหได้ง่ายนะผมคิดว่าจะจับยากคือการจับอะไม่ยากครับผมยาคูณ10บวกกับ เขาเรียกอะไรอะ ยาคูณ10บวกกับไข่กิฟฟินนะเดี๋ยวผมจะสอนทำไข่กิฟฟินนะครับโดยที่เขาเรียกอะไรอะกิฟฟินอะมันจะไม่ไข่ตามธรรมชาติถูกไหมเราไม่ต้องไปคอยเก็บตามเขากิฟฟินอะไรนะแต่ผมมีเครื่องนี้ครับผมจากการลงดันนั่นเองนะนี่ครับผมก็คือเครื่องของ Tech Kibble นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสอนทำท้ายคลิปนะครับผมว่าทำยังไง ทำยังไงถึงจะได้เป็นเทคของ เอ้ยไม่ใช่เทคเขาเรียกอะไรทำยังไงถึงจะได้เป็นไข่ตัวของ กิฟฟินเนาะเพราะว่าเวลยังไม่ถึงใช่ไหมเวลผมก็เพิ่งเวล77นะครับผมเอ้ย78ยังไม่สามารถจับกิฟฟินได้เนาะถ้าเกิดวันไหนผมจับได้ผมก็จะ จับให้ดูนั่นเองนะครับแล้วผมก็ จะทำการ ลงดันนะครับเพื่อไปหาอีกเครื่องเจ้าเทคนี้หน่อยนะมันเอาได้มาจากดันนะครับผมเทคกิบเบิลเนาะ ก็ของ craft ก็จะประมาณนี้นะครับผม อยู่ไหนอ่ะนี่นะครับผมของ craft ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็คือ element 50นะครับผมเหล็ก500นะครับแล้วก็อิเล็กทรอนิกส์นะครับผม50แล้วก็คริสตัลอีก25นะครับผมก็ต้องลงดันเนาะลงดันประมาณ2รอบอะครับผมถ้าใช้ Weekly Dungeon ด้วยก็ ขาดแค่5ใช่ปะล่ะก็ประมาณ นั่นแหละครับประมาณโดยประมาณก็ประมาณ2รอบนั่นเองครับผม โอเคดูอึดีครับดูดิอึสวยมากแล้วผมได้เป็นตัวเพศเมียมาด้วยนะเนี่ยโคตรดีเลยผมขี่ได้นะเนี่ย นี่ผมขี่ได้ด้วยเป็นไง ขี่ได้ไหมอ่ะได้ทุกครั้งที่ขึ้นมานี่ไงเขาก็โดดเป็นสายลุงด้วยนะแล้วก็สโลว์นิดนึงนะครับผม กว่าจะได้มานี่คือยากเย็นนะครับผมเพราะว่าผมหานานมาก คืออึเอาไปทำอะไรได้อ่ะ อันนี้ผมอัพมั่วๆนะคือผมมีภารกิจไอ้นี่ด้วยภารกิจให้ผสมพันธุ์เดี๋ยวต้องเอาม้าออกไปก่อนนะครับผม ภารกิจให้ผสมพันธุ์นะเอาเลือดไปเยอะเลย โอเคอันนี้อึเอาไว้ทำอะไรได้ผมไม่แน่ใจเนาะเฮ้ยเดี๋ยวลองเก็บไว้ก่อน ลองเก็บไว้ดู เผื่อเอาไปใส่พวกต้นไม้ได้ นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนที่ สอนทำคิบเบิลของ อะไรนะมันชื่ออะไรอ่ะ กิฟฟิน ผมลืมแกเอาไปเก็บไว้นี่แล้วกันเดี๋ยวผมหาข้อมูลเพิ่มว่า ทำอะไรได้เนาะ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไรได้นี่เป็นไง นี่ก็ได้มาแบบชิวๆกระโดดออกมา สวยๆงามๆอ้าวกระโดดข้ามด้วยเป็นไง <laughs> โอเค นะครับผมก็ความสามารถของเขาก็จะเหมือนม้าทั่วไปเนาะเลื่อนขึ้นซ้ายนะครับผมเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกอะไรอะ กดที่หมัดกดที่หมัดก่อนจะเป็นการขวิดใช้เขาขวิดเนาะ ถ้าเกิดเราเลื่อนลงนะถ้าเราเลื่อนลงปุ๊บเขาก็จะใช้เขาเรียกอะไรท่าม้าดีดกระโหลกนั่นเองนะครับทำให้เราหรือว่าสัตว์อื่นๆสลบได้เนาะนี่ครับผมนี่เตะเลยเตะเลยนะครับผมก็ประมาณม้าทั่วไปครับแต่ว่าความพิเศษของเขาก็คือ เขาจะสามารถกระโดดแล้วแบบว่าลงช้าๆได้นะนี่เป็นไงแล้วมีสายรุ้งด้วยนะโอ้โหสวยด้วย นะโอเคครับผมก็ เดี๋ยวผมจะไปสอนทำ kibble กริฟฟินแล้วกันนะครับผมก็คงการจับก็คงไม่ยากนะครับผมอย่างที่เห็นผมนะครับ อย่างที่เห็นผมจับเนาะก็ยัดยาแค่คูณ10ยาคูณ10เข้าไปแล้วก็ kibble กริฟฟิน1อันเนาะคือผมเหลืออีก3อันใช่ไหมผมจะเอาไว้จับกริฟฟินด้วยเนาะแต่ว่าก่อนที่จะจับกริฟฟินผมว่าผมต้องไปหายูนิคอร์นเพิ่มเพราะว่าผมต้องการเพศผู้นะครับ เอาเพศผู้มาจับเนาะเอ้ยเอา เพศผู้มาอีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อจะผสมพันธุ์เนาะแต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผสมพันธุ์แล้วจะได้อะไรนะยูนิคอร์น โอเคเอาไว้ข้างบนนี้แล้วกันนะครับผมจะได้ไม่เดินหนีไปไหนเพราะตัวเขาบางเนาะเลือดเขาก็ไม่เยอะเท่าไหร่ด้วย288นะครับผม โอเคครับผม งั้นเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ผมสอนทำคลิป kibble ของเจ้ากริฟฟินกันเลย
โอเคครับผมก็เดี๋ยวมีคนถามนะครับว่า แล้วเจอพวกยูนิคอร์นนี่นะครับผมส่วนมากเจอที่ไหนใช่ไหม ผมจะบอกไว้ให้นะครับผมตรงที่ผมเจอบ่อยที่สุดนะครับผมจะเป็นพวกโซนของป่าเรดวูดทั้งหมดเลยเนาะ ก็คือก็ต้องบินวนไปเรื่อยๆครับผมเนาะเดี๋ยวผมจะวงไว้ให้นะครับว่ามันอยู่ประมาณไหนนะครับที่ผมเจอนะครับผมเคยเจอยูนิคอร์นนะครับผมประมาณ2ครั้งแล้วนะเพราะว่าผมมาบินหา แล้วผมเจอ2ครั้งแต่ว่ารอบแรกอ่ะผมอ่ะยังไม่มีเขาเรียกอะไรอ่ะ ยังไม่มี kibble ของกริฟฟินเนาะก็เลยปล่อยมันไปนะครับผมก็เสียดายนะครับผมพอมาวันนี้เราก็เจอนะครับผมแล้วก็ได้จับมันไปที่เรียบร้อยใช่ไหม ก็เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการหาเนาะแบบไม่ได้หามันแบบว่าเจอผมก็ไม่รู้ว่าจะเจอไหมแต่ว่าจะบอกตำแหน่งนะครับจะไม่เรียกว่าจุดเกิดนะเพราะว่า ยูนิคอร์นนะครับจะเป็นสัตว์ประเภทแบบว่า อยู่ในโซนที่แบบว่าถ้าเกิดเขาจะเกิดตรงไหนก็เกิดตามใจเขาอะไรเงี้ยครับผม อะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะลองหานะครับผม ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจะเจอไหมแต่ว่าจะเดี๋ยวบินหาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ บินด้วยความเร็วเลยเนาะเพราะว่าเราจะได้แบบไม่เสียเวลานะครับผมก็ประมาณจริงๆก็อยู่ประมาณช่วงนี้นะครับผมนี่เนาะเฮ้ยหายไปอีกแล้ว <laughs> นี่ครับก็อยู่ประมาณช่วงของประมาณนี้นะครับแล้วก็ไปโซนข้างหน้าเนาะ ไปมันจะอยู่ประมาณแบบ ทางซ้ายมือของแผนที่อะครับผม ก็พยายามดูนะครับผมอาจจะอยู่ข้างล่างบ้างอยู่ฝั่งนู้นบ้างหรือ อยู่บนนี้บ้างนะครับก็พยายามดูเอาเนาะ เห็นไหม โอเคก็มันอาจจะไม่เจอแล้วเพราะว่าผมเพิ่งจับไปไง มันอาจจะยังไม่รีมาให้อะไรเงี้ยครับผมถ้ารีมาก็จะจับอีกตัวหนึ่งเลยนะ แต่ต้องดูก่อนว่าใช่เพศผู้หรือเปล่าเพราะว่าเราได้เพศเมียมาแล้วไง ใช่ไหมโอเคก็หาดูครับผมก็ จริงๆก็หายากแอบหายากอยู่ไม่ได้แอบหายากก็คือหายากจริงๆอ่ะ นี่เห็นไหมก็บอกแล้วครับว่าหายากนะ คือพยายามเปิดเสียงเกมด้วยนะครับ ตอนเวลาจะหาเนาะ มันจะเป็นเสียงแบบคล้ายๆเสียงกระดิ่งอะครับผม พอเวลาใกล้ๆครับผมเขาจะมีเสียงพวกเสียงกระดิ่งนะ ผมไม่รู้เรียกว่าเสียงอะไรอะเสียงกระดิ่งหรือเสียงอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่มันจะดังแบบว่าเสียงของยูนิคอร์นแบบ มันจะไม่เหมือนม้าตัวอื่นม้าตัวอื่นมันจะร้องเป็นเสียงม้าใช่ไหมล่ะแต่ยูนิคอร์นก็จะแบบเป็นอีกเสียงหนึ่งอะครับ ก็เลยพยายามเปิดเสียงแล้วหาเอานะครับผม มันจะอยู่ใกล้ๆเราเนี่ยนะครับ จริงๆก็คืออาจผมว่ายังไงตอนนี้ก็คือไม่มีแล้วแหละ คือที่ผมเจอตอนนั้นนะคือผมบินมาเฉยๆเนาะ บินมาเฉยๆแล้วกะมาเจอก็เลย กดอัดคลิปเลย ก็เลยแบบว่า ไม่ได้แบบว่ามาหาสดๆนะครับ ก็คือมันโผล่มาก็เลยจับนั่นเองเนาะ พยายามมองหาครับผมว่าเจอหรือไม่เจอเนาะ ก็อยู่ประมาณโซนนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะวงไว้ให้แหละ ผมก็วงไว้ให้นะครับผม ผมหาอะไร ผมโซนหายังไง หรือแบบว่าพาจับอะไรก็จะ บอกตลอดเนาะว่าประมาณไหนถึงจะเจอนะครับผมเขาลูกไหนนะครับผมว่าจะเจอบ้างเนาะ อันนี้ก็คือไม่น่ามีอะไร เพราะว่าผมเพิ่งจับไปนะครับผม ก็ต้องรออีกสักระยะหนึ่งนะครับผมถึงจะมีเนาะ โอเค ก็น่าจะไม่มีแล้วอะ ถ้าผมคิดไม่ผิดก็ พยายามบินวนป่าเรดวูดไปเรื่อยครับผม บินไปเรื่อยวนไปเรื่อยครับผม เดี๋ยวก็จะเกิดมาเองนะ แล้วเขาก็จะ drop ลงมาเกิดมาเองนะครับผม เราก็ไม่ต้องเร่งรีบอะไรมากนะ เสียงมันจะดังแบบเสียงเหมือนเสียงกระดิ่งนะครับผม กระดิ่งสั่นเนาะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเรียก ผมก็ไม่รู้ว่าใช่เสียงกระดิ่งแบบไหมอย่างนั้นไหมอ่ะ แต่ว่าก็ต้องพยายามโซนหาเอาเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไปหา เราไปตรงหุบเขากิฟฟินดีกว่านะครับผม เพราะว่า ก็คงไม่เจออีกแล้วแหละ เพราะว่าผมเพิ่งจับไปไง ก็ไม่น่ามีแล้วไหมอ่ะ มีแค่กบสีขาว โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หุบเขากิฟฟินกันเนาะ โอเคครับผม คงไม่มีแล้วแหละครับผม เพราะผมเพิ่งจับไปก็ไม่มีแล้วครับ ไปกันเลยดีกว่าครับผม ไปกันเลย
โอเคครับผมท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงที่เขาของเจ้ากริฟฟินเนาะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมเดี๋ยวผมวงไว้ให้เนาะ ว่าตรงไหนใช่ไหมครับ ก็คือทำไมเราต้องมาเขากริฟฟินนะครับผมเพราะว่าเราจะต้องมาฆ่าเจ้ากริฟฟินนั่นเองเนาะ เฮ้ยถามว่าฆ่าไปทำไมก็คือเราต้องฆ่าแล้วก็เอาชิปในตัวมันนะครับผม ไปใส่ในเครื่องเทคเนาะเดี๋ยวผมจะสอนทำนะครับผมวิธีง่ายๆนะครับผม แค่ลงดันเราได้มาคือแบบง่ายจัดๆแล้วอะ
โอเค เดี๋ยวเราจะทำการฆ่ามันก่อน โอเค มันมาแล้ว คือผมเล่นโหมด easy นะครับผม มันก็เลยดูง่ายๆนะ เพราะว่าคือแบบสัตว์ทุกตัวก็จะแบบเวลน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม เช่นเวล2เงี้ย แต่เราก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราไปเอาเวล2เวล1เวลอะไรก็ได้นะครับผม นะครับผม ก็เพราะว่าแบบว่าเราไม่ต้องกังวลครับว่าจะเอาเวลสูงเวลอะไร เพราะเราไม่ได้จับเนาะ เราแค่นำชิปมันมาฆ่านะครับผม เห็นไหม อู้ตัวมันเท่นะ แต่ว่าผมก็ต้องการชิป อู้นี่เวล19เลย โอ้นี่เวล19 น่าเสียดายอยู่ แต่ว่าไม่เป็นไรครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม นำฆ่าเสร็จแล้วก็เปิดนะครับผม เปิดเนี่ย เปิดกระเป๋ามานะครับผม ก็เนี่ย ที่ยิงกันยีชิปใช่ไหมล่ะ แล้วก็เอาออกมาครับผม ก็แค่นั้นครับผม ไม่มีอะไรมากครับผม ก็แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปในเครื่อง กลับไปที่เครื่อง อะไรนะ เครื่องเทคเราเลยเนาะ เดี๋ยวผมขอขุดเอาเนื้อก่อนนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเวลาเรา เดี๋ยวผมจับได้ ผมก็จะทำคลิปนะครับ ผมก็จะจับเวลสูงๆเนาะ เพราะว่าเราจะได้แบบว่ามีสแต็กที่ดีๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะทำการกลับไปที่บ้านของเรากันเลยนะครับผม โอเคครับผม ไปกันเลย โอเคครับผม หลังจากที่เราไปฆ่าเจ้ากิฟฟินมาเนาะ ก็จะต้องทำการเอาชิปนะครับผมเข้าเครื่องนี้เนาะ เอาเข้าไปก่อนเลยก็ได้ เดี๋ยวก่อน เราจะต้องมี เขาเรียกอะไรอ่ะ เราจะต้องมีอีกเพิ่มอีก2สิ่งนะครับ ก็คือ kibble อันอื่นเนาะ เช่นผมจะเอา kibble ของแองกิโลนะครับผม เพราะผมมี9อันเนาะ อันนี้ก็ของเป็นของ T-Rex นะครับ ก็เก็บไว้ก่อนก็ได้ อันนี้ของ Quake Saw ผมจะยังไม่ใช้นะครับ เพราะว่าผมจะต้องทำการจับเจ้ามูซาซอ แล้วก็จับเจ้ากีก้าเพิ่มอีกนะครับผม แล้วก็จะมีตัวของเจ้ากิฟฟินนะครับผม อันนี้คือผมจะเอาไว้จับยูนิคอร์นอีกตัวหนึ่ง แล้วก็จับกิฟฟินนะครับผม ก็จะเก็บไว้เนาะ แล้วไหนๆผมก็จะทำอีก2ลูกแล้ว ผมก็จะได้กลายเป็นอีก5ลูกนะครับผม และอย่างที่2ครับผมก็คือ Element นั่นเองนะครับผม นี่ครับผม Element ผมมีอยู่295เนาะ ผมมีชิป2อันนะครับ ผมก็ใช้แค่ชิป1อันนะครับ เขาเรียกว่าชิป1อันจะใช้ Element 1อันนะครับผม ก็เลยเอาไปแค่2เนาะ โอเค หลังจากนั้นก็เข้ามาเครื่องเทคนี้นะครับผม หลังจากนั้นเข้าเครื่องเทคนี้ก็ยัดเข้าไป1ชิ้นนะครับผม แล้วก็ยัด kibble เข้าไปนะครับผม เนี่ยจะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาอันนี้มาก่อน เอา element เข้าไปก่อน ถ้าเอา element เข้าไปเปล่าๆนะครับผม กดที่ชิปนะ มันจะยังไม่ขึ้นคำว่า process นะครับผม ให้เรายัด kibble ไปเนาะ ผมจะยัดไปประมาณสัก2อัน ดูที่จะกินไหม ไม่กินนะครับผม เขาเรียกว่าไม่ใช่ไม่กินดิ เขาเรียกอะไร มันยังไม่พอเนาะ มันยังไม่พอ ยัดอีก2ครับผม ก็ยังไม่พอใช่ไหม ยัด9เลยแล้วกัน นี่ครับผม มันจะขึ้นคำว่า process นะ นะครับผม ตรงนี้เลยนะ โอเคนะครับผมก็มันจะขึ้น process พอเรากด process ปุ๊บ นะครับผมเราก็จะกดปุ๊บเราก็จะได้เป็นไข่นะครับผมจะเขียนว่า kibble วงเล็บคำว่า griffin egg นะครับก็คือไข่นั่นเองเนาะโอเคเราก็พอนี้เราก็ได้เราก็เก็บไว้นั่นเองนะครับผมเหมือนจะยังไม่พอนะ ผมคิดว่าน่าจะยังไม่พอไหมเพราะว่าเมื่อกี้มันกินไปเยอะมากเลยนะ พอไหมไม่พอครับผม ไม่พอเราลองใช้เล็กอีกอันหนึ่งสิพอไหม ปึ๊บพอนะครับผมใช้แองกิโลนะครับผม3แล้วก็เล็กอีกไข่ใบหนึ่งนะครับผม โอเคครับผมก็กดคำว่า process เลยเนาะ พอกด process ปุ๊บนะครับผม ก็จะได้มาอีกอันหนึงนะครับผมก็คือ kibble ของเจ้ากิฟฟินนั่นเองนะก็คือสามารถก็คือเราก็แบบว่าลงดันนะครับผมดันที่มีเจ้าไอ้เครื่อง Tech Kibble นี้นะครับผมที่มันบอกว่าได้ของ Tech Kibble นะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมจะเขียนว่า Tech Kibble Process นั่นเองนะครับผมก็จะได้เครื่องนี้มาก็คือทำง่ายๆครับผมก็เราไม่จำเป็นต้องเวล 85 เพื่อจะไปจับเจ้ากิฟฟิน 2 ตัวแล้วก็มาผสมพันธุ์ถึงจะได้ไข่ใบหนึ่งแล้วก็ไปทำ kibble ใช่ป่ะแล้วก็ค่อยไปจับยูนิคอร์นอะไรเงี้ย คือ ถามว่ามันยากครับเพราะว่ามันใช้เวลานานกว่าเราจะเวล 85 กว่าจะไปปั๊มนู่นปั๊มเวลปั๊มอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันนานครับผมก็ใช้วิธีนี้ครับผมก็แค่ลงดันนะ เสียเวลาลงดันแป๊บหนึ่งนะครับผมได้มาแน่นอนนะครับผมทำแบบว่า kibble อะได้ทุกอันเลยนะครับผมเราจะทำแบบเป็นของแองกิโลก็ได้อะไรเงี้ยก็ไปฆ่าแองกิโลเอาชิปมานะครับผมแต่ว่าอันนี้คือผม ใช้นี่เนาะใช้แบบว่าอันนี้ผมมีไข่แบบหลายใบนะครับผมก็ทำแบบมาเผื่อๆไว้นะครับเดี๋ยว ผมก็จะไปทำเผื่อไว้อีกนะครับผมแต่นี้คือเราก็ประมาณนี้ครับผมเราก็มีเจ้ายูนิคอร์นแล้วใช่ไหมพอเรามีเจ้ามียูนิคอร์นแล้วผมได้เพศเมียมาผมต้องไปจับเพศผู้ต่อแล้วหลังจากนั้นเราค่อยย้าย น่าจะอีกนานนะครับผมกว่าผมจะเวล 85 เนาะอีกนานเลยแล้วผมก็จะไปเอาตัวของเจ้ากิฟฟิน2ตัวนะครับผมเป็นเพศผู้กับเพศเมียนะมาอยู่ด้วยกันนั่นเองนะครับผม โอเคครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe นะครับที่สำคัญนะครับห้ามลืมเป็นอันขาดอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพราะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ YSNDP นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย